สวัสดีทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินครับที่เพจแมนโกศินแล้วก็ตามด้วยทาง LINE แอดนะครับแอดแมนโกศินนะครับมีแอดข้างหน้าด้วยเข้ามาพูดคุยวิเคราะห์เกมนะครับรวมถึงข่าวสารต่างๆก็สามารถที่จะพูดคุยสอบถามกันได้เลยครับส่วนวันนี้ครับฟุตบอลไทยลีกก็จะมีกันอีก3คู่นะฮะเมื่อวานนี้3คู่วิเคราะห์ไว้ก็ถือว่า ก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์กันนะครับว่า ทีมแต่ละทีมจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับก็วันนี้มาดูว่าจะตรงตามที่วิเคราะห์กันหรือเปล่าครับมาเริ่มคู่แรกครับผมขอพูดถึงเกมคู่ระหว่างนครราชสีมามาสด้านะครับเจอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดกันก่อนเลยสำหรับทีมโคราชก็มาแบบ full team นะครับตัวผู้เล่น ตัวที่บาดเจ็บไม่มีแล้วนะครับก็กลับมาสมบูรณ์แล้วในแนวรุกก็จะใช้งานควาเม่คาลิการีนะครับรวมถึงอามาดูโอตาร่าแล้วก็จะมีทางอาแวร์นะครับอับดุลฮาฟิดบุรอเฮงเล่นริมเส้นนะครับตรงกลางก็ใช้คู่ฟิลิปปินส์ดิแลนเดอบูเคอร์กับทางดิสวิลาเนวาที่กำลังเข้าขาแล้วก็ถือว่าขยันเล่นร่วมกันดีมากนะครับส่วนแนวรับชาลีครับเล่นเซนเตอร์คู่กับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วนะครับแบ็คขวาก็ใช้ทิติตุมพรแบ็คซ้ายก็ยังเป็นประลองสาวันดีหรืออาจจะใช้ ตัวอื่นก็มีทางเลือกอีกหลายคนนะฮะแต่ผมว่าประลองน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงละแล้วก็กองประตูเนี่ยจะเป็นพี่สารดอกไม้แก้ว ในขณะที่ฝั่งของทีมเยือนนะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ย นะฮะก็ต้องถือว่า ทีมค่อนข้างจะ ยังเป็นแผนในระบบการเล่นที่ใช้บิลโรซิมาเป็นตัวพักหลังจากที่ได้มาจากเชียงรายนะครับก็คือบอลมันจะเป็นการเคลื่อนที่จากหลังไปหน้าเร็วขึ้นนะฮะบอล direct มากขึ้นให้บิลโรซิมาเก็บรวมถึงให้เอกนิษฐ์ปัญญาคอยกระชากลากเลื้อยเล่นร่วมกับทวินบุตรสมบัติซิโกเอสกูเดโรนะครับพลสกรศรีรอดพวกนี้นะครับ ในแนวรับเนี่ยวันนี้เชียงใหม่ก็จะใช้โรเดพีเชคำดีเล่นกับเอฟสันปาติซิโอแล้วก็ทศพลชูชินนะครับทศพลชูชินก็จะเล่นเซนเตอร์แบบระบบ3คนมีกรกฎวิริยะอมสิริคอย เล่นฟรีคิกรวมถึงคอยครอสบอลด้านข้างนะครับก็ประตูก็จะเป็นนนท์ม่วงงามนะครับก็ถือว่าโคราชเนี่ยอาจจะมีกำลังใจที่ดีกว่าเพราะว่าเพิ่งผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้าย FA คัพในขณะที่เชียงใหม่ตกรอบมานะครับไปแพ้ให้กับทางสุพรรณบุรี FC ก็ถือว่าการเฝ้าบ้านด้วยโคราชเล่นในบ้านได้ดีอยู่แล้วนะครับบวกกับตัวผู้เล่นที่เซ็นเข้ามาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวอังกฤษอย่างกองหลังชาลีครับ แนวรุกญี่ปุ่นนะครับชินทาโร่ชิมิสึอาจจะต้องจูนิดนึงนะครับส่วนดิแลนเดบูเคอร์เนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ลงตัวมากกับกลางที่คอย box to box คอยเล่นเกมรับเกมรุกนะครับผมว่าคู่นี้ บอลระบบเนี่ยโคราชดูดีกว่านะครับคือทางเชียงใหม่อาจจะอาศัย individual ของบิวกับทางเอกนิตเยอะไปนิดนึงจนทีมเวิร์กดูจะขาดไปบ้างแต่นั่นก็คือเพิ่งจะไปเกมเดียวนะฮะในไทยลีกหลังจากที่กลับมา ในเลข2เนี่ยแต่โคราชได้เล่นไปแล้ว2เกมก็น่าจะดูเป็นโคราชที่ ดูคงที่คงเส้นคงวากว่าและผมก็ว่าโคราชน่าจะมีโอกาสถึงเก็บ3คะแนนได้ไม่ยากนักนะครับอาจจะเป็นเกมที่ตึงๆหน่อยแต่สุดท้ายโคราชน่าจะชนะไปสัก 1-0 นะฮะเฉือนกันแค่ประตูเดียว ครับมาดูคู่ต่อไปนะครับวันนี้ไทยลีกเองก็มีเลื่อนไป นะฮะสัปดาห์นี้เลื่อนไป2คู่นะครับคู่ต่อไปเนี่ยเรามาดูเกม คู่ระหว่างชลบุรี FC นะครับพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดครับชลบุรีเกมนี้ เดนิสบูริโลเนี่ยจริงๆที่มีข่าวว่าน่าจะกลับมาได้นะครับผมก็เช็คกับทางสโมสรเช็คกับทางผู้จัดการทีมชลบุรีก็บอกว่าเดนิสบูริโลยังซ้อมได้ไม่เต็มที่เลยยังต้องใส่รองเท้าผ้าใบนะครับสวมสตาร์ทตรงซ้อมไม่ได้เพราะฉะนั้นเกมนี้กองหน้าตัวเป้าก็น่าจะเหลือแค่ยูพยองซูส่วนหน้าเกาหลีใต้คนเดียวนะครับตัวริมเส้นเนี่ยวันนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่ฟาอิกโบเกียนะครับทีมชาติบรูไนกัปตันทีมแล้วก็เป็นเจ้าชายเนี่ยนะครับอาจจะมีโอกาสออกสตาร์ทตัวจริงด้วยหรืออาจจะใช้พิทักษ์พิมพ์แป้นะครับเล่นทางขวาทางซ้ายก็เป็นเกริกฤทธิ์ทวีการนะครับกลางนี่ก็มีจีดีคานยุกนะครับมีทางกฤษดากาแมนสหรัฐสุทธิสวัสดิ์ติดโทษแบนนะครับลงไม่ได้ก็น่าจะเป็น รังสรรค์วิรุณศรีหรืออาจจะเป็นชิสนุพงษ์โชติที่ได้ลงมามีโอกาสเล่นนะครับและรับก็ยังคงใช้งานเรโตเคลิกจูเนียร์เอลสตอลนะครับ ก็วันนี้น่าจะเล่นแค่หลัง2นะครับเพราะว่าเจอกับขอนแก่นยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายชลบุรีที่บุกเข้าใส่ก็คงจะเพิ่มแดนกลางให้มากไว้ก่อนนะครับริมเส้นแบ็กซ้ายเนี่ยก็คือเป็นฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์แบ็กขวาก็น่าจะใช้บุคคลเหลี่ยมดีนะครับหรืออาจจะเป็นนพนนท์โคชพลายุก็ได้ประตูก็จะเป็นชนินแซ่เอียนะฮะส่วนฝั่งของขอนแก่นยูไนเต็ดเกมนี้เนี่ยกองหลังไม่มีอเลฟเวียร่านะครับติดโทษแบนไปก็จะเป็นอภิสิทธิ์ขวนขวายครับลงไปเล่นร่วมกันกับอดิศักดิ์ซอสูงเนินนะฮะโจโชโกลเมนในขณะที่ตัวรุกของขอนแก่นยูไนเต็ดก็ต้องฝากความหวังไว้ที่อิฟสันเมโลนะครับแล้วก็ทาง โรมูโรคาบาว2คู่หน้าบราซิลนะครับ ก็ถือว่าขอนแก่นเองเนี่ยปัญหาคือก่อนหน้านี้คือมีโอกาสแต่ว่าจบไม่ได้โดยเฉพาะเกมเจอแบงคอกได้จุดโทษอิฟสันเมโลยิงไปเข้าไปอีกนะครับแต่ว่ารูปทรงเกมเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคนะติดตรงที่ว่าจังหวะจบไม่คม ชลบุรีเองก็ปัญหาก็คือกองหน้าเหมือนกันที่ไม่มีมูริโร่ถือว่าถ้าลงได้ก็คือลงแบบเข็นเลยนะครับเพราะว่าร่างกายเขาไม่พร้อมจริงๆเขายังเจ็บอยู่แล้วเกมที่แล้วที่เขาลงสนามช่วง10นาทีสุดท้ายเนี่ยก็คือลงไปแบบฝืนคำสั่งแพทย์ด้วยนะครับคือเขาอยากเล่นอยากลงไปช่วยทีมแต่ว่าทางแพทย์ของทีมบอกว่ายังลงไม่ได้ยังเจ็บอยู่วันนี้ผมว่ายังไงก็คงไม่ได้ใช้มูริโร่เต็มๆแน่นะครับเต็มที่อาจจะลงมาท้ายเกมซึ่งลงมาอีกก็คงจะขัดใจแพทย์อีกนะฮะ ผมว่าเกมนี้ไม่ได้ง่ายสำหรับชลบุรีครับถึงแม้ว่าตัวจะดีกว่านะในเรื่องของภาพรวมแต่ขอนแก่นก็สู้ตายเพื่อหนีตกชั้นเหมือนกันคู่นี้มีโอกาสพลิกครับผมว่าขอนแก่นมีลุ้นบุกมาเก็บแต้มได้เพราะว่าชลบุรีขาดตัวจบสกอร์ครับคู่นี้ผมว่าเสมอกันไปแบบชลบุรีบุกแบบข้างถ้าจะข้างเดียวแต่สุดท้ายเจาะยากนะครับขอนแก่นน่าจะมีแต้ม มาถึงคู่สุดท้ายครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์เลยนะครับระหว่างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเป็นศึกชิงจ่าฝูงโดยตรงครับถ้าเกิดบุรีรัมย์ชนะจะทิ้งออกไปเป็น5แต้มถ้าเกิดแบงค็อกชนะจะแซงขึ้นมานำ1แต้มนะครับเกมนี้บุรีรัมย์ตัวผู้เล่นหลักๆก็กลับมาค่อนข้างจะพร้อมนะครับกองหน้าก็เป็นสุภชัยใจเด็ดเล่นกับโจนาธานโบลิงกี้แล้วก็อายุมาซิก้านะครับมีสัสลักษ์ไขประโคนมีพิรดลชัมรัศมีนะครับคอยเล่นตรงกลางและตัวกรใหม่คามิ สุภโชคสารชาติเกมนี้อาจจะกลับมาได้แล้วนะครับหลังจากที่เจ็บจากทีมชาติมาส่วนในแนวรับพันสายวิบูลเล่นเซนเตอร์ร่วมกันกับลิเบนซูลาก้าแล้วก็ทางซ้ายธีราทรทางขวาเป็นเรเบดินนะครับประตูก็เป็น ศิวรักษ์เทศสูงเนิน ส่วนฝั่งของแบงค็อกยูไนเต็ดครับปัญหาคือมาเอลทอมเบียเนี่ยเจ็บจากเกมบอลถ้วยกับเทโรมานัดนี้ผมว่ายากที่จะลงได้ก็น่าจะเป็นเอเวอร์ตันกอนซาเวสมายืนปักหลักเซนเตอร์คู่กับพุทธนาวรรณศรีหรืออาจจะเป็นมิก้าชูนวลศรีแล้วก็มีสุพรรณทองสงอีกคนนะครับต้องดูว่าจะกลับมาเล่นหลัง2ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเล่นหลัง3แล้ว ก็น่าจะเป็นสุพรรณนะฮะที่ยืนคู่กับทางเอเวอร์ตันทางซ้ายเป็น เจษฎากรขาวงามทางขวาจะเป็นทางทิสตองโดกลางก็จะเป็นทางพวกธิติพันธ์พ่วงจันทร์ปกเกล้าอนันต์นะครับแล้วก็ทศวรรษเลวดเสถียรนะครับหรืออาจจะมีวิศรุตอิมุระคอยสอดแทรกได้ในแนวรุกก็จะเป็นทาง วันเดอร์ลุยสนะครับได้เฮเบตตี้กลับมาแล้วคือต้องรอเช็คความฟิตเพราะว่าเพิ่งจะกลับมาซ้อมหลังจากที่ไปเข้าโรงพยาบาลมานะครับช่วงโควิดตอนนี้ก็กลับมาซ้อมเล่นได้แล้วนะฮะไม่มีปัญหาอะไร ก็ผมว่าคู่นี้สูสีจริงครับแต่ว่า ทางบุรีรัมย์เนี่ยต้องบอกว่ามีความหลากหลายกว่าในทางเลือกผู้เล่นนะครับตัวจริงตัวสำรองลงมาแล้วสามารถเปลี่ยนเกมได้มีความแตกต่างนะครับในขณะที่แบงคอกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอยู่ที่ว่าเฮเบตี้กับวันเดอร์ลุยส top form หรือเปล่านะครับแล้วมาเจอกับบุรีรัมย์ซึ่งแข็งทั้งหน้ากลางหลังเลยผมว่าบุรีรัมย์ มีโอกาสที่จะล้างแค้นคืนได้หลังจากที่เลกแรกเนี่ยแบงคอกชนะเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีนะครับวันนี้บุรีรัมย์จัดเต็มแล้วก็น่าจะเอาชนะไปได้แบบสุดมันเลยครับผมว่ายิงกันสัก 3-1 หรือ 3-2 ไงแต่ว่าเป็นบุรีรัมย์ชนะนะครับอันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์เกม3คู่ครับในไทยลีกวันนี้เจอกันได้ทุกครั้งที่มีไทยลีกหรือว่าบอลทีมชาติเตะนะครับวันนี้ผมแมนโกศินทร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ